สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ่อข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนเนาะ เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปฟังป้านะครับ มา <coughs> นะ อ่า ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมลุงวันนี้นะพี่ ก็ <coughs> ข่าวลือก็คือข่าวลือครับนะ ไม่เป็นจริงหรอกครับพี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็คือข่าวลือครับที่ว่า ลุงถูกทำร้ายบ้างอะไรบ้างต่างๆนะ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นข่าวลือ นะครับ ก็เป็นข่าวลือ อันนี้ก็ผมเชื่อว่า พ่อพระเอกเราได้กำลังใจเยอะนะ ได้กำลังใจเยอะแล้วก็ เห็นว่าอ้วนขึ้น เห็นว่าอ้วนขึ้นนะครับ น่าจะ การปรับตัวด้วยครับ การปรับตัว นะ เพราะว่าที่อ้วนขึ้นเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรไงครับ เพราะว่าทุกช่วงกักตัว คนเราถ้าไม่ได้ทำอะไรเนี้ยมันก็จะอ้วนเหมือนผมอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำอะไรก็จะอ้วน แต่ถ้าช่วงที่พ่อเอกอยู่ข้างนอกก็ทำนู่นทำนี่นะครับ มันก็ออกกำลังกายมีเหงื่อออก อ่า ก็เลยอ้วนขึ้น เดี๋ยวก็ผอมครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้ากองงาน เขาก็จะมีกองงานให้เราเลือก ให้เราทำนะครับ บำเพ็ญประโยชน์อยู่ข้างในนะครับ เป็นนักโทษชั้นดีก็ได้ออก ก็ได้ก็ดี นะ ถ้าเป็นนักโทษชั้นดีช่วงนี้ก็ได้ประกันตัว อาจจะได้ประกันตัวนะครับ ที่อยู่ข้างใน ถ้าประพฤติดีอะไรดี นะครับ แล้วก็ไม่มีไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว ก็วันนี้ก็ ก็กำลังใจล้นหลามนะครับ กำลังใจล้นหลามนะครับ อืม ไปหาพ่อพระเอก นะครับ ย่าก็ไปนะครับ ก็เห็น เห็น แม่นางเอกบอกว่า ตาลุงแดงๆนะ ตาลุงแดงๆ เหมือนจะร้องไห้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาสิครับ จากคนเรานะครับ อยู่ข้างในแล้วเจอหน้าแม่ มันคิดต่างๆนานา คนเราเข้าไปอยู่ข้างในสิครับ มัน ถูกคุมด้วยอิสระ ถูกกักขังอิสระ มันไม่สามารถทำอะไรตามอำเภอใจเราได้เหมือนตอนที่เราอยู่ข้างนอก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องคิดต่างๆนานา เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องอะไรต่างๆ ก็คิดถึงคงจะคิดถึงลูก แล้วก็คิดถึงภรรยา ก็คิดถึงครอบครัวนะครับ ก็คิดต่างๆนานา คนเรามันต้องคิดอยู่แล้ว บางคนเข้าไปนี่เป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ เพราะว่า เมียจะอยู่ยังไง ลูกยังไง พ่อแม่ยังไงอะไรยังไง คือบางคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่ ที่ได้รับทราบข่าวมาว่า พ่อพระเอกเราไม่ถูกทำร้ายนะครับ แล้วก็ อารมณ์ดี อ่า ไม่เครียดนะ ไม่เครียด แล้วก็สู้นะครับ สู้ นะครับ <coughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะทุกท่าน ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นกำลังใจที่ดี นะครับ เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดี สำหรับ อ่า กับพ่อพระเอกนะครับสินะครับ แล้วพ่อพระเอกก็ก็ขอผมก็ให้กำลังใจสิครับให้กำลังใจสู้ต่อไป ให้กำลังใจสู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้การสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ ให้กำลังใจนะครับกันต่อไป นะครับแม่นางเอกก็ประกาศแล้วว่าจะขอสู้กับคดีเรื่องภายนอกไม่ยุ่งนะครับก็ก็ถือว่าโอเคครับ ให้โฟกัสไปเรื่องคดี นะครับ ส่วนเรื่องโซเชียลนอกมันเป็นเรื่องของ โซเชียล นะครับ นะแม่เอกก็บอกแล้วว่าขอโฟกัสไปที่ทนาย แล้วก็ คดี ก็เป็นเรื่องที่ดีครับในเรื่องที่ดีก็ ก็สบายใจครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนสบายใจนะครับ มันสบายใจ แต่อย่างว่าครับก็คนเป็นแม่ย่านะครับ ก็คงจะคิดเยอะได้เห็นลูกอย่างนั้นก็คงจะเครียด แต่ก็คงได้เห็นลูกคงจะสบายใจขึ้นนะครับ เมื่อได้เห็นการเป็นอยู่ ของลูกก็คงจะสบายใจขึ้นว่าลูกคงไม่ถูกทำร้ายลูกไม่อะไรอะไรเงี้ยแกก็คงจะสบายใจขึ้นนะสินะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปฟังป้าอยู่ก็ มันก็จะมีน้ำตาคลอกันเป็นเรื่องธรรมดาสิครับเพราะว่า คนเคย อยู่ข้างนอกแล้วก็เคยแบบว่า ปลดปล่อยอิสระคือมีอิสระแล้วก็ต้องอยู่ข้างในถูกจำกัดอิสระอย่างเงี้ยมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ปรับตัวได้ครับ นะครับเดี๋ยวพ่อเองก็ปรับตัวได้ นะครับ มา เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้เราก็ต้องให้กำลังใจต่อไปครับสู้นะก็ เห็นแล้วก็มันก็ สบายใจขึ้นนะผมได้ฟังเข้าไปฟัง เข้าไปฟังป้าพูดแล้วก็ ทำให้ผมได้สบายใจขึ้นทุกคนก็คงจะสบายใจเหมือนกัน นะครับทุกคนก็คงจะสบายใจเหมือนที่ผมสบายใจ นะครับสบายใจขึ้นแล้วก็อืม มันก็ เราก็ได้ฟังนะครับจากจากแม่นางเอกแล้วก็คงจะสบายใจขึ้นนะครับแต่ว่า ก็สู้ต่อไปครับนะสู้ต่อไปครับนะผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็ได้ยินเรื่องราวก็มันก็สยบข่าวลือได้ครับว่ามีการทำร้าย อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับพ่อพระเอกบอกว่าบอกแม่นางเอกว่าไม่ต้องมาเยี่ยมบ่อยมาเดือนละครั้งก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่า แม่นางเอกก็จะมา อาทิตย์ละครั้ง มาอาทิตย์ละครั้งอ๋อสิ่งที่แกห่วงก็คือเออห้องน้ำ นะสิครับ <coughs> แกห่วงห้องน้ำ นะครับ ลุงแก ยังห่วงห้องน้ำนะเดี๋ยวยายเอาไปเล่นอีกนะครับ ห่วงห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำเสร็จก็ให้พักให้เก็บตังค์ไว้ นะครับอืมแกก็ห่วง นะครับ อืม ทำไมแกขับรถงี้วะ นะครับทุกคน แกห่วงเรื่องห้องน้ำ นะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ฝากทุกคนนะครับไปอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับนะของของมนโอมด้วยนะครับเข้าไปอุดหนุนกัน ครับไม่ว่าสบู่ครีมนะครับเซรั่มนะครับแล้วก็อาหารเสริมต่างๆก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนไปอุดหนุน นะครับไปอุดหนุนนะครับนะ ช่วยกันนะครับทุกท่านนะ นะครับอืมนะครับช่วยกัน ช่วยกันต่อไป นะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไป นะครับอืม เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็หลายคนก็คงจะสยบข่าวลือเนาะ นะครับเพราะพระเอกไม่ถูกทำร้ายครับ ไม่ถูกทำร้ายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกอะไรมากมายก็ ข้างในมันเข้มงวดมันมีกล้องวงจรมันมีอะไรวันนี้แม่เอกก็ฝากตังค์ไว้สี่พันแล้วก็ เห็นไหมครับแกอยู่ข้างในแกยังห่วงเพื่อนๆเลย เห็นไหม สั่งให้แม่เอกสั่งมาม่ามาม่าสำคัญนะสิ บางทีเพื่อนๆญาติไม่ได้มาเยี่ยมอย่างเงี้ยแกก็มีมีน้ำใจเห็นไหมครับแกอยู่ข้างในแกมีน้ำใจนะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อแผ่เพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันข้างใน นะครับ บางคนญาติก็ไม่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยเราเข้าใจแกนะเราเข้าใจแก ครับเข้าใจความรู้สึกของแกนะครับวันนี้ก็ ก็เห็น ปลาฝากเงินไม่สี่พันก็ดีอยู่นะสิครับ ครับอืม นะครับก็ อยู่ข้างในยังมีน้ำใจให้เพื่อนๆเลย จริงไหม ก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะทุกท่าน โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้เขาสองคน แล้วก็ให้ครอบครัวเขาทุกคนเลย นะครับ